สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับช่องน้องไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ร้านเฟอร์นิเจอร์น้องเสือ จังหวัดปทุมธานีคลองสิบนะครับ วันนี้ก็ได้ชิ้นงานมานะครับสามใบนะผมกับอ่าตุ๊กตาเทพนะครับ ไม้มะลิแกะสลักนะผมไม้มะลินะครับ เป็นไม้โบราณของไทยเรานะครับ บางคนเขาบอกว่าเป็นไม้ต่างประเทศที่จริงไม่ใช่นะครับผมเป็นไม้ที่ไทยเรานะครับ แต่ ความนิยมเนี่ยผมคือเรื่องนี้มัน ประวัติเนี่ยผมไม่ไม่ชัดเจนนะแต่ถามว่าไม้มะลิเนี่ยเป็นไม้โบราณ เมื่อสมัยก่อนนะครับ อาจจะได้รับความนิยม แล้วการโตเนี่ยอาจจะช้านะผมกว่าพวก ไม้อ่าปัจจุบันของเรานะครับผมก็เลยได้เขาเรียกว่าอะไรได้หาพบได้ยากมากนะผมได้พบยากมาก ที่ผมเจอส่วนมากจะเป็นต่างประเทศอ่ะที่ผมเจอเนี่ย เขาชอบเอามาแกะตุ๊กตานะผมแล้วก็มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะผมวันนี้ครับได้มาสองชิ้นนะครับ แล้วก็ได้ตู้ไม้ประดู่มาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาเทพมาหนึ่งชุดนะผมได้มาหลายองค์นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงขไม้กันด้วยนะครับไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูเฟอร์นิเจอร์ไม้สวยๆครับ ผมนี่นะครับ คือไม้มะลินะครับไม้มะลิลวดลายเป็นไงมาดูนะครับนี่ครับลวดลายเขานะครับนี่ครับผมเคยพูดตลอดว่าเขานะครับเหมือนมันเหมือนเรซินมากนะครับ ไม้เนี่ยมันเหมือนกับว่าการเหมือนเอาสติกเกอร์แปะครับเป็นลวดลายที่ธรรมชาติที่สวยมากนะครับ ไม้มะลิผมจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไม้นะครับ ที่ตัวผมเนี่ยชื่นชอบนะครับ อยากจะสะสมนะครับ อยากจะสะสมมากนะครับ เป็นหนึ่งไม้ที่ตัวผมชื่นชอบมากนะครับผม เป็นหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งในคอลเลกชันเลยนะครับ ที่ที่ผมชื่นชอบนะครับนี่ครับลวดลายสวยงามมากนะครับ ตู้ใบนี้นะครับ ตู้ใบนี้นะครับ ผมซื้อมาเนี่ย น่าจะเป็นของต่างประเทศนะแต่ใช้ไม้มะลิทำนะผม ใช้ไม้มะลิทำน่าจะเป็นพวกไม่จีนก็เวียดนามนะผมผมท้ายว่าสองประเทศนี้นะไม่จีนก็เวียดนามนะครับ ที่เขาสร้างสร้างสร้างเขาขึ้นมานะครับ ตู้ใบนี้นะนี่ครับ ข้อเขาเรียกว่า ตัวนี้นะครับ ที่สุดเขาคืออะไรนะครับเขาเป็นไม้มะลิใช้ไม้แผ่นเดียวทำนะครับ แล้วก็ เขาไม่ใช้ตะปูเลยแต่ผมการยึดเกาะเขานะครับ ใช้ลิ่มอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมาดู เห็นไหมครับนี่ นี่ครับเห็นห่างไหมครับเนี่ยครับ ห่างครับ นี่ใช้ลิ่มอย่างเดียวนะครับ ใช้ลิ่มอย่างเดียวลวดลายมะลิสวยมากนะครับดูครับ รางเนี่ยมันคืองานเก่านะครับเนี่ยครับ มัน ผมว่ามันคลาสสิกมากครับเนี่ยครับรางเลื่อนนะครับ นี่ฝืดนะผมเนี่ยต้องไปทำใหม่นะครับ แต่ตัวเนี้ยเราได้มาสองตัวนะครับไม้มะลิเหมือนกันนะนี่ด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นไม้มะลินะครับดูลวดลายเข้ากันนะครับ เห็นไหมครับไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้อะไรเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช้อะไรเกี่ยวกับอ่าพวกยึดยึดเกาะเลยนะครับเห็นไหมครับบานประตูเขานี่ก็ใช้ไม้นะครับ เนี่ยใช้ไม้ทำนะครับเนี่ย สวยงามมากครับดูลวดลายครับนี่ลวดลายของไม้มะริดนะครับ มันจะคล้ายๆพยุงผสมชิงชันนะครับ รวมมาเป็นมะริดนะผมแปลกมากนะครับ บางคนเขาคิดว่าเป็นพยุงไม่ใช่นะครับ บางคนคิดว่าเป็นพยุงไม่ใช่นะ มันมันเป็นมะริดนะครับผมไม้มะริดนะครับ ไม้มะริดเขาว่ามันมีฤทธิ์ในตัวนะครับ มักจะเอาไปทำเครื่องรางของขลังนะครับ หรือทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ นี่ นี่ครับดูลิ้นชักเขานะครับนี่ ไม้มะริดนะครับนี่ครับลวดลายสวยงามมากนะครับ นี่ไม้แผ่นเดียวด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับแปลกมากนะครับแปลกมากนะครับ นี่ นี่ โอ้เขาอยากนี่ครับไม้มะริดนี่ ไอตัวนี้ก็ไม้มะริดนะครับ เนี่ย อืมนี่ไปเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ มา ตัวนี้นะครับก็ เป็นไม้มะริดเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับ ไม้มะริดเช่นเดียวกันนะครับดูครับ งานค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับเขาเรียกว่า นี่ครับเมื่อเทียบคนนะครับเป็นงานสไตล์จีนนะเป็นงานสไตล์จีนนะครับไม่ค่อยพบเจอนะผมบอกว่า เขาเนี่ยมีให้เลือกเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ผมเข้าไปปุ๊บเนี่ย ผมเจอไม้มะริดผมพุ่งเข้าไปหาไม้มะริดเลย บางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าบางท่านเนี่ย เขาไม่รู้จักนะไม้มะริดมันคืออะไรนะครับบางคนไม่รู้จักนะผมแต่ไอเรารู้จักนะผมคนที่รู้จักแล้วผมจะมาเผยแพร่ให้ฟังนะผมอยากให้เขากลับมา ไม้สวยๆแบบนี้นะผมอยากให้เขากลับมาโด่งดังอีกครั้งนะครับแต่เขาดังของเขาอยู่แล้วนะครับแต่เราจะมาเผยแพร่ให้คนไทยนะครับ ให้ได้รับความนิยมในไทยเรานะครับไม่ไม่จำเป็นต้องมาซื้อผมนะครับไม่ต้องจำเป็นว่า ชิ้นงานของผมเนี่ยแล้วมาซื้อผมให้เขาเรียกว่า มาโปรโมทไม้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมอยากให้ไม้ชนิดนี้ กลับมามีชื่อเสียงกลับมาเล่นหาในไทยให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม้มะลิเนี่ยเป็นลายที่สวยมาก ผมอ่ะเป็นหนึ่งคอลเลกชันที่ไม้ที่ผมชอบนะครับผม ผมชอบก็มี ไม้ประดู่นะครับมีความหนึ่งเลยคือประดู่ มีความหายากนะครับผมโตโตช้ากว่าไม้มะค่านะครับ มีลวดลายในตัวที่เยอะมากนะครับผมเป็นไม้ที่ราคาสูง ไม้ประดู่นะครับสองคือไม้พยุงผมชอบพยุงกับชิงชันนะครับชิงชันผมก็ชอบแล้วก็มะลิดนะครับผม มีมะลิด มีพยุงมีประดู่ มีชิงชันนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือผมชอบอ่า สาทรนะครับผมสาทรผมก็ชอบนะครับผมลวดลายไม้ก็ผมบอกว่าถ้าวันหนึ่งถ้าผม มีห้องทำงานนะครับหรือสร้างร้านนะครับผมหรือห้องทำงานผมเนี่ยผมอยากจะเอาไม้สักเก้าชนิดที่ผม ชอบชื่นชอบนะครับ เอา มาทำในร้านเออมาทำในห้องทำงานผมนะผมเอาผสมผสานกันทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งคอลเลคชันที่ผมชอบมากนะไม้ไม้ผลิตนะนี่ครับ ลวดลายเขาไม่เหมือนไม่เหมือนใครนะครับไม่เหมือนใครมันเหมือนเอาสติกเกอร์มันเอามันเหมือนมันเอา สีมาพ่นนะผมมันเนี่ยดูครับดูลายเขานะครับดู นี่ครับมันสวยมากนะครับมันสวยมากนะชุดนี้นะครับก็ <coughs> สรุปจบนะครับตัวตู้นะครับของไม้มะริดนะตกใบละ ผมเปิดอยู่ที่ใบละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับมีสองใบนะแล้วก็ตัวนี้คือไม้ประดู่นะครับมาดูนะครับประดู่เนี่ย ตัวเนี้ยที่ผมคัดมาเนี่ยคือสวยสุดนะครับผมเขามีประมาณ สี่ใบประดู่มีประมาณสี่ใบนะตัวนี้คือสวยสุดนะครับตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับเป็นนี่ครับเหมือนกันเลยครับ การทำเนี่ยผมจะบอกว่า แต่ตัวเนี้ยสภาพเขายังดีอยู่นะแต่คือประตูเนี่ยเราต้องมามาเก็บผมจะบอกว่า เนี่ยครับดูแบบดูริมเขาครับมันเป็นเป็นไม้นะครับเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นเป็นเป็นตะปูหรือเป็นเหล็กนะครับมันคือความยากคือผมเนี่ยต้องมาเก็บงานให้นะครับ และเก็บงานเนี่ยเราจะเขาเรียกว่าอะไร เราจะมา บำรุงรักษาหรือมา มาทำเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับนี่นี่ครับ นี่นะเห็นไหมงานเนี่ยเข้าริมเห็นไหมครับเนี่ยงานเข้าริมนะ เนี่ยแต่การทำยากมากนะครับเนี่ย แล้วไม้เขาก็ หดตัวมีการหดตัวนะครับมีการเนี่ยครับเราก็ต้องมาทำใหม่นะครับ ความยากนะไอ้ตะปูตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมอาจจะเป็นที่อื่นมานะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ใช้เขาไม่ใช้อ่า เขาไม่ใช้พวก ตะปูไม่ใช้เรื่องพวกน็อตยึดนะครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับมาดูกันนี่ครับหาผมโกหกนะครับเห็นไหมครับขนาดนี้ครับนี่ครับมันเป็น ไม้ยึดเข้าไปนะครับไม้ยึดไม้ยึดนี่ไม้ยึดไม้ยึดเข้าไปนะครับนี่ งานสวยมากนะครับงานสวยมากงานสวยมากนี่ครับตัวนี้เป็นประดูลายเสือนะครับนี่ครับประดูลายเสือนะนี่ ตัวนี้มีลิ้นชักด้วย ถามยากมากด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องต้องไปปรึกษาทีมงานของผมนะครับเอาเพื่อจะออกแบบตัวนี้นะนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับสองหมื่นห้าพันนะครับใบนี้นะใบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีแบ่งปันนะคือตัวนี้นะครับ ไม้มะลิเช่นเดียวกันนะครับที่ผมเอามาเนี่ยผมว่าคัดมานะครับเขามีเยอะมากนะครับเขาแกะเนี่ย เยอะมากนะครับผม ผมก็มีมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะครับอย่ามาดูใกล้ๆกันเลยไป นี่ครับผมวันนี้ครับมาแบ่งปันนะครับตัวนี้ผมได้มาสิบองค์นะครับสิบองค์นี้ ผมคัดมาแล้วนะครับคัดมานะเอาที่สวยสวยที่สุดนะครับผมมันมีเขาเรียกว่ามีแตกหักมากกว่านี้นะผมวันนี้ผมก็คัดมาให้สวยสุดนะครับหน้ายิ้มยิ้มทั้งหมดนะครับเนี่ยหน้ายิ้มยิ้มทั้งหมดนะครับ มีสิบองค์นะครับแต่เขา ลูกค้าหน้าร้านตัดไปแล้วนะสามองค์นะครับเนี่ยเป็นไม้มะลิดนะครับไม้มีฤทธิ์ในตัวนะครับ แกะเป็นนะครับสังฆจายนะถ้าผมบอกชื่อผิดผมต้องขออภัยด้วยนะครับแกะเป็นสังฆจายนะ พวกเทพนะครับเทพนะครับเกี่ยวกับพวกอ่า ความอุดมสมบูรณ์นะครับ เงินทองนะครับนี่ครับมีอ้วนอ้วนซ้ำเลยนะครับ นี่ครับถืออ่าทองถือเงินนะครับนี่ ด้านหลังแบก น่าจะเป็นแบกทองหรือแบกเงินนะครับผมต้องขอโทษนะนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งด้านนี้นะแต่ก็ศึกษามาบ้างนะครับ แต่เรื่องไม้เนี่ยมันชัดเจนตรงไม้นะครับเพราะไม้เขาเอาไม้เนื้อดีมาทำนะครับคือไม้มะลินะผมไม้มีฤทธิ์ในตัวนะครับดูลวดลายเขาเนี่ยครับนี่ นี่ครับ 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 นี่ครับไม้มะลินะครับนี่ ก็ตอนเขาเหมามาเนี่ยผมว่าผมก็เห็นลายนะครับเป็นมันเป็นมะลินะผมเลยซื้อมาด้วยนะครับก็กะว่าจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับที่ เห็นคลิปนี้นะครับผมแบ่งองค์ละบูชานะครับองค์ละ สองพันห้าร้อย นะครับเป็นไม้แกะนะผมผมบอกว่าค่าแกะนี่ก็ลำบากแล้วนะครับแค่แค่แบบนี้นะครับ รายละเอียดและหน้ายิ้มยิ้มแบบนี้นะครับท่านผู้ชมที่ชอบแบบไหนนะครับนี่ครับมียิ้มไหนลักษณะนะ เนี่ยก็แบ่งกันไปได้นะครับแบ่งไปบูชาได้นะครับแต่เดี๋ยวผมก็จะแบ่งเก็บไว้บ้างนะครับ ตัวผมก็จะเก็บไว้บ้างนะครับ องค์ไหนสวยๆผมก็จะเก็บไว้บ้างนะครับนี่ มะลินะครับผมมะลินะน่าจะเป็นมะลินะเขาไม่น่าจะทำสีมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ครับ ไม่น่าไม่น่าจะทำเหมือนขนาดนี้นะครับเพราะว่าไม้มะลิเนี่ยเขามีลายในตัวนะเพราะผมผมขายไปเนี่ยผมก็กลัวว่าว่าเออเพราะว่างานเดี๋ยวนี้เขา ทำสีเหมือนมากนะแต่ถามว่า น่าจะไม่ปลอมถึงก็ถึงขั้นฝีมือเขาถามว่าวาดลายมะลิได้เหมือนขนาดนี้นะครับนะนี่ดูครับนี่ครับ นี่ มันหนักนะไม้ก็มีมีน้ำหนักนะครับเนี่ยมันละไม้แท้นะครับผม องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับมีเจ็ดองค์นะที่อยู่ตอนนี้นะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ ไปเดี๋ยวไปต่อเลยครับ ผมตอนนี้ก็เป็นออกนี่ครับเตรียมเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับนี่ครับตอนนี้ก็ จัดส่งไว้นะครับตัวนี้เป็น สีเม็ดมะขามนะครับของลูกค้านะครับภาคใต้นะครับตัวนี้ก็เป็นทีมงานช่างนะครับออกแบบสีไว้ให้นะผมออกแบบสีแบบนี้นะครับไปสองใบนะครับส่งลูกค้าที่กรุงเทพหนึ่งใบนะครับแล้วก็หนึ่งใบนี้ก็คือใบที่ลูกค้าภาคใต้นะครับตัวนี้เป็นตู้วางหนังสือนะ ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตว่าอยู่ประมาณสักสองหมื่นแปดพัน นะครับในคลิปแต่ก่อนนะครับผมที่เป็นไม้ สีน้ำตาลนะครับไม้สักนะครับผมแล้วก็งานเนี่ยจมน้ำมานะครับต้องมาย้อมสีกลับเดิมเขานะครับ งานแบบนี้นะครับเป็นงานเก่านะผมผมเลยคงกาวความอาคลาสสิกของเขาไว้นะครับมือจับเดิมนะครับเนี่ยไม้ก็เอากลับเป็นสีเดิมนะครับเป็นสีเม็ดมะขามนะครับผมเม็ดมะขามนะต่อมานะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นชิ้นงานนะครับที่ปาดนะครับที่ปาดนะผมที่ปาดนะครับตัวนี้เป็นไม้สักนะครับไม่อันนี้ไม้ไม้สักไม้เก่านะเป็นไม้พวกชนิดกลางๆนะผมอาจจะชงลงไปที่ถึงไม้ใหม่นะครับตัวนี้นะแต่ถามว่าเอาไปใส่รองเท้านะครับไม่มีผลนะครับเพราะตัวนี้ผมก็ เขาแห้งมาแล้วนะครับผมก็เลยมาปาดให้มาเก็บงานให้นะตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับปาดไม้นะให้ใหม่นะครับ ลายสวยนะครับเนี่ยด้านด้านบนเนี่ยลายเขาสวยมากนะแต่คือเราซีนเก็บไปแล้วนะเพราะสภาพเดิมเขาเป็นนะคู่คู่คู่มากับตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันครับนี่ ตัวเดิมเขาเนี่ยเขาเขาคู่มากับตัวนี้นะครับ เนี่ยนี่ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ สี่พันห้าร้อย นะสำหรับคนที่อยากได้ครับนี่ผมก็แช่แบบว่าให้โดนน้ำโดนแดดไปเลยนะครับ ให้มันอยู่ตัวไปเลยนะครับ เวลาเก็บงานมันจะทำง่ายนะครับ ไปต่อนะครับนี่ครับ ต่อไปนี่ก็คือขั้นตอนการเก็บงานของตู้กระจกโค้งครับนี่แต่พระเอกวันนี้นะครับที่ผมมาดูนะนี่ ตัวนี้นะครับเป็นไงครับ ตัวไม้สักนะครับ หนาสี่นิ้วนะครับ นี่ตอนนี้เก็บงานไปถึงขั้นเขาเรียกว่าขั้นสุดท้ายนะ ผมเป็นขั้น ขั้นตอนการสุดท้ายของของงานปาดนะครับอาจจะเก็บรายละเอียดนะครับนี่ครับ เป็นไงครับเห็นลายไม้สักชัดเจนนะครับนี่ ปาดคือปาดทั้งตัวนะครับตัวนี้คือปาดลำบากมากนะครับ ลำบากมากเพราะว่าเขาใหญ่นะครับการเคลื่อนย้ายนี่ลำบากนะผมนี่ หนาหนักๆเลยนะครับนี่ครับหนาปักเลยนะครับนี่ ขนย้ายเนี่ยโอ้โห ลำบากมากนะครับตัวนี้นะ โอเคนะผมก็ ผมว่า เขาเรียกว่าอะไรใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับผมก็ขอบคุณที่ไว้ใจของลูกค้านะครับ จากช่องรุ่นคำไม้นะครับที่สั่งซื้อนะครับ แล้วก็ ของนะครับผมเยอะมากเลยผมตัวนี้ผมก็ไล่ทำให้นะครับนี่ครับเป็นผลงานนะครับผมผมก็ฝากผลงานนะครับ ที่ร้านช่องรุ่นคำไม้นะครับ แล้วก็ผลงานต่างๆผมที่เข้ามานะผมก็พยายามหาดึงไม้ที่มันแปลกๆสวยๆนะครับ ที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ เอามาเผยแพร่นะครับ ให้กับท่านผู้ชมที่ชอบไม้นะครับรักไม้นะครับ ให้ได้ชมได้ดูกันนะครับ อะไรที่มีตำหนิอะไรที่เป็น ก็เรียกว่าอะไรแนะนำที่ดีเนี่ย ผมก็จะพยายาม เขาเรียกว่าอะไรทำคลิปเนี้ยพยายามให้คนชอบไม้เนี่ย ได้มาชมกันนะให้เลือกซื้อไม้ที่ถูกต้องนะครับ ดูไม้ให้เป็นนะผมจะได้ไม่ต้องโดนหลอกนะครับ ไม่ต้องจำเป็นว่าต้องมาซื้อร้านผมนะ ไปซื้อที่ทั่วประเทศไทยซื้อได้หมดนะครับ แต่ถ้าซื้อไม้ให้ถูกต้องนะผมโอเคนะผมก็ก่อนจะจบคลิปนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกค้าไม้กันด้วยครับสวัสดีก็สวัสดีครับ